Inside บอลไทยวันนี้ครับจะพาไปรู้จักกับผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติอังกฤษหนึ่งคนที่มาค้าแข้งในประเทศไทย ก็ต้องบอกว่าเป็น big deal นะครับที่ต้องบอกว่าฮือฮาไปทั่วโลกทีเดียว นั่นก็คือนีล เอเธอริดจ์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้รักษามากประสบการณ์ที่ย้ายมาร่วมทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอดีตแชมป์ ของไทยลีกนั่นเองนะครับถือว่าเป็น big deal นะในช่วงที่ปิดตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อช่วงก่อนเปิดฤดูกาลที่ผ่านมานะครับนีล เอเธอริดจ์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ถือสองสัญชาตินะครับนั่นก็คือฟิลิปปินส์แล้วก็อังกฤษเขาอยู่ในวัย สามสิบสี่ ปี ซึ่งสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ย อายุ สามสิบสี่ สามสิบห้า จนถึง สี่สิบ เนี่ยเล่นได้สบายๆนะครับตัวเขาเองเนี่ยมีฝีมือต้องบอกว่าเข้าขั้นระดับโลกนะครับ แฟนบอลที่รับชมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยน่าจะคุ้นกันพอสมควรเพราะเคยเล่นให้ทั้งกับคาร์ดิฟซิตี้เบอร์มิงแฮมฟูลแลมนะครับโอแฮมรวมไปถึงชาร์ตันแอตแลนติกก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับ ความมีดีของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ลูกเซฟอย่างเดียวนะครับการออกบอลการอ่านบอลอะไรต่างๆก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะเกมล่าสุดครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์ที่เจอกับการท่าเรือในการออกไปเยือนของบุรีรัมย์ซึ่งเกมนั้นเนี่ยเอาตรงๆถ้าไม่ได้การเซฟของเอเธอริดจ์เนี่ย ผมว่าก็น่าจะโดนสักหนึ่งประตูเนี่ยจะต้องมีนะครับแต่ว่าด้วยการเซฟอันยอดเยี่ยมของเขาก็ทำให้บุรีรัมย์ยังเป็นทีมที่ไร้พ่ายเช่นเดียวกับการท่าเรือนะครับก็คือยังไม่แพ้ใครตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเพราะฉะนั้นการย้ายมาร่วมทีมของไทยลีกนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณอันดีนะว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีนักเตะระดับ world class นะครับระดับโลกย้ายเข้ามาร่วมลีกของไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น ระยะทางให้ตัวเขาเองต้องพิสูจน์นะก็ยังมีคงยังมีทั้งฟุตบอลถ้วยของเอเชียอย่าง เอ ซี แอล นะครับหรือว่า เอ เอฟ ซี Champions League นะครับแล้วก็ฟุตบอลสโมสรอาเซียนซึ่งไม่แน่ว่าถ้วยนั้นก็อาจจะใช้ศิวรักษ์คือศิวรักษ์ก็น่าสงสารนะครับเป็นตัวจริงให้กับบุรีรัมย์มาร่วมกว่าสิบปีก็ต้องตกเป็นผู้รักษาประตูสำรองแต่มันก็เป็นวิถีของฟุตบอล อย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวเราคงต้องลุ้นกันนะว่า นีล เอเธอริดจ์ จะ ของจริงสมคำล่ำลือหรือเปล่าเวลาที่เหลืออยู่ทั้งในไทยลีกและฟุตบอลถ้วยของเอเชียจะเป็นบทพิสูจน์ยังไงก็รอติดตามกันยาวๆสำหรับนายดาบรายนี้ครับ